เน็ตคือแรงคักแรงแน่เน็ตมาใส่โอ้คุณต้อมไลฟ์สดบ่ได้ส่งคุณต้อมแต่ก่อนลมบนหลายหลายช่วงนี้ลมบนบ่ค่อยมีแล้วพี่น้องเอ้ยจักไปทางใดเบิดอันนั้นก็หลุดเบิดแล้วโอ้ยเหลืออยู่บ่หลายแล้วนี้เป็นพันๆแล้วช่วงวินหัวดูดูพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยเด้อบางทีก็แทบสิบ่ได้อั่นอันเฮ็ดคลิปลงปานใดเดะคลิปก็ลงน้อยลงเพราะว่าอั่นผู้ขาวินหัวจักว่าเป็นอิหยังลางเทื่อเบิ่งโทรศัพท์ก็บ่ได้ลายตาเมื่อคืนนี้คือกันอยู่ซื่อก็อั่นอั่นวินเลยฟ้าวอั่นบ่ได้ไลฟ์ยามมื้อคืนเลยเลยเซาเลยอั่นหมูบลงจูบปูบเลยพี่น้องเอ้ยบ่ไหวเบิ่งในขนาดไปเอาเหรียญนำเพิ่นจนสิเป็นลมแหมยืนอยู่ซื่อก็สิเป็นลมจนนั่นพอได้นั่งแล้วก็ลุกขึ้นยากบัดนี้ก็หัวเข่าบ่ดีอีกพี่น้องเอ้ยยังเป็นแนวใดหัวเข่าบ่ดีก็สิเป็นสาวขาลีบแล้วอายุยังบ่ทันหลายปานใดแค่หกสิบกว่ากว่าหนึ่งขาเป็นไปทั่วแล้วแม่นั่นอายุตั้งแปดสิบกว่าเพิ่นยังนั่นอยู่เทิงเหลือโตนอีแม่นำไปอยู่นำหลานก็บ่ค่อยมีคนหัวซาปานใดเฒ่าปานใดก็ลุกนึ่งข้าวเป่าไฟให้หลานกินโอ้ยเหลือโตนชาติแรงแม่เจ้าของก็ได้เจ้าของก็บ่ได้ไปอั่นนั่นคอกบ่ทันมีเงินเบิกแต่เพิ่นไปให้ทางบ้านหลายจนว่าติดหนี้เพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ยติดหนี้เขาอยู่สองหมื่นอยู่เดี๋ยวนี้สิ้นเดือนนี้สิบ่ได้เงินจักบาทซ้ำแต่ก็สิเบิกเขาล่วงหน้าอยู่ให้เขาหักเบิดแล้วก็เบิกล่วงหน้าใหม่สิเอาไปให้ค่าเลี้ยงหลานอีกค่าเลี้ยงหลานอีกค่าอั่นค่าไฟค่าสารพัดโอ้ยค่าใช้จ่ายหลายในครอบครัวหาอยู่ผู้เดียวอยู่ปำปำพี่น้องเอ้ยบ่นั่นหาบ่ท่วงบ่ทันกว่าสิบ่ทันงวดนี้ผู้นั้นก็ป่วยผู้นี้ก็เป็นเทิงเจ้าของก็เจ็บเป็นนำเงินออกหลายทางก็เลยเป็นจั่งซี้ล่ะเงินออกหลายทางเราเป็นหนี้เขาหลายเบิกเขาเขาก็บ่อยากให้เพราะว่าร่างกายเราบ่คือเก่าเดะเดี๋ยวนี้บ่คือเก่าร่างกายบ่คือเก่าทรุดโทรมลงเบิ่งแหน่จนจ่อยจนวูบเลยช่วงวินหัวดู๋ดู๋นี่พี่น้องขอบคุณหลายหลายเด้อมาเป็นกำลังแรงใจให้ผู้ใดก็ได้พี่น้องเอ้ยขอบคุณหลายหลาย คันบ่นั่นก็สิบ่ได้ส่งงานพี่ยูก็เลยฟ้าวส่งมื้อวานนี้ตกใจเบิดเลยไปเปิดเบิ่งอันนั้นน่ะบ่เห็น อั่น มา อั่น เพิ่นว่า อ้าว คือบ่เห็นทาง อั่น หม้อง อั่น อั่น ที่ อิหยังล่ะเขาเอิ้นนั่น ซุเที่ยข้อยคือไปเบิ่งได้ว่าซั้นไปเบิ่ง อั่น กดหม้องข้างข้างไปเบิ่งหม้องตัว S นั่นเนาะพี่น้องเนาะ พากันตกใจขอบคุณหลายหลายเด้อ สามล้านสี่ล้านดวงใจห้าล้านดวงใจก็ขอบคุณหลายหลายเด้อพี่น้องขอบคุณหลายหลาย Good morning ยามมื้อเช้าไทยแลนด์เด้อพี่น้อง Good morning Hello everyone for watching thank you so much Welcome the my house Duangduean thank you ไปเบิ่งตกใจเบิดฟ้าวมาโทรหากัน ก็เลยว่าเอ้าของข้อยก็เป็นคือกันว่าซั้นดอก โอ๊ะ สิหาวแล้วบัดนี้ ของข้อยก็เป็นคือกันน่ะว่าติก็ส่งไปให้กันเบิ่งจั่งค่อยนั่นบัดนี้พอมาเบิ่งมื้อวานนี้มาเบิ่งตอนค่ำค่ำอ้าวกลับคืนมาอีกแล้วว่าซั้นดอกเป็นปกติแล้วโอ๊ยตกใจเบิดพี่น้องเอ้ยนึกว่าเปลี่ยนแปลงอิหยังอีกนึกว่าสิได้เงินบ่น้อเดือนนี้ยังว่าอยู่คือเป็นแนวนี้เป็นรายต่างว่าซั้นดอก ตกใจกันเป็นแถบแถบบัดพอยามมื้อนั้นมามาเปิดเบิ่งอ้าวปกติแล้วก็ส่งไปให้กัน